ชีวิตติดของกินอยู่ได้ด้วยการกินและชอบสตรีทฟู้ดแนะนำให้ย้ายมาอยู่ที่โครงการนี้ดียังไงเดี๋ยววันนี้เหมียวจะมาเล่าให้ฟัง โครงการเนี้ยเรื่องกินเขาเด็ดดวงเพราะอยู่ติดกับตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราเดินลงมาเลือกได้เลยวันนี้จะกินส้มตำชาบูหมูกระทะมีให้ครบจบที่เดียว แต่ถ้าใครสายแม่ศรีเรือนจะทอดจะต้มจะผัดปลาร้าแบบแปลนเขาก็ทำครัว built-in เอาไว้แล้วก็มีกระจกกั้นแบ่งพื้นที่กินอาหารตลบอบอวนไปทั้งห้องไม่ถามหาแน่นอน แล้วพอโซนครัวอยู่ข้างหน้าระเบียงก็เลยเหลือกว้างๆที่สามารถตากผ้าและยังมีพื้นที่เหลือพอที่จะปลูกต้นไม้เอาไว้ฮิวใจเวลาเหงา แต่ถ้าวันไหนเราเศร้าไม่ต้องอยู่ในห้อง ลงไป co-working space มีที่นั่งทำงานล็อบบี้ มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ มีสวนให้เดินผ่อนคลายอารมณ์ และก็มีพี่รปภที่น่ารักมากที่จะคอยยิ้มให้เราตลอดเวลา ทำเลก็ไม่เป็นสองรองใครเพราะ 3 นาทีขับรถขึ้นทางด่วนหรือ 5 นาทีเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีวัชรพลไปทำงานได้สะดวกสบาย ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยโครงการเขาชื่อวีคอนโดเอกมัยรามอินทราและเราแต่งให้ครบเฟอร์นิเจอร์พร้อม โอนปุ๊บย้ายเข้าอยู่ได้เลยผ่อนสบายๆเริ่มต้นแค่เดือนละ 6,000 นิดๆ เงินเดือน 17,000สะบัดบ๊อบยืนกู้คนเดียว ไม่ต้องง้อใครให้มากู้ร่วมด้วย และใครที่ติดสะดวกสบายทักมาหาโคซี่เรามีทีมงานดูแลให้ทุกขั้นตอนไปเลย